ใส่ก็ได้ล่ะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไป
มาครับขณะนี้เวลา
ตู้เย็นนั่น
01:57 ครับ
โอ้แต่เพียแต่แก้วแห้งแล้ว
เนี่ยหัวตะมา
โคตรคมเลยเพียในขวดนี่ก็พอแห้ง สดยำเอา
ใส่ถ้วยไปใส่ตู้
เบ้ย
ก้อยเดือกเลย
ก้อยเด็กครับก้อยเด็ก
เออเดี๋ยว
เด็กจั่งใด 1:00แล้วเช้าแล้วดี นี่ครับเนื้อได้มาแล้วครับผม
ก็
อยู่ไส
อันนี้อย่าง
อิหยัง
โอ้ร้านเนื้อย่าง มาครับบัดนี้มาซอยมาฟักลาบ
อากาศจั่งสิเป็นหยังคนมักออกนอกบ้านไปนั่น
ผมบ่ได้ว่าเขากินเรามาหัวกันแล้ว
<laughs> คนหัวแต่ส่วงกัน
โอ้กระสวงเขาไปกิน
บ่ฮอดบ้านนะ
บ่ฮอดบ้านนั้นไปกินเรามาหัวกันแล้ว
เอาแต่เด็กน้อยสองตัวกินข้าวจักเที่ยมันไปพากันนอนได้
ผู้ใด
มากับน้องก่อน
อีฟักทางนี้ปีนี้บ่ สั่นเถิดเถิดเถิดอยู่
ว่า
แน่นอยู่ เนาะเอาแนวผ้าถาดมาใส่เนื้อเอาหาแนวมาใส่
บ่ทางนั้นก็เอานางย้อนขา
ใส่เกียร์ แล่มาแล่มา
อันใดสิไว้ ลาบอันใดสิไว้ก้อย
โอ้
<laughs> ใส่นำกันเลยบ่
อาวุธประจำตำแหน่งเขาเด้
นั่นเด้
ดวงน้อยๆนะ
โอ้เนื้องาม
เอาดวงน้อยๆขึ้นอีก
เนื้องามเนื้องาม
ลูกแก้ว
เก็บวางเก็บของไปล้างไว้ที่นี่ค่ะ
ลืมบอกซื้อกาแฟมานำวะ
ง่วยมันบ่หลับบ่นอนตีแมงวันซุมื้อ
โอ้ยนอนบ่หลับร้อนปานนั้น
นั่นเห็นบ่ บอกแล้วว่านอนบ่หลับแหมว่าซั้นยาย
แล้วติ่งจริงแล้วว่าเราบ่หลับ นั่นผู้หนึ่งไปปลุกมันเนาะฟังเสียงมันเนี่ย
ผู้ใด
เนี่ย
ลงสีลงสี
โอ้
เจ้าของลงสี
มันได้พากันหลับอยู่พวก เอาอยู่ตึง
มาบ้านของเอิ้น
ค่ะ
โตมู
โอ้ดวงน้อยน้อยคือเข้าดีแท้วะ
โตมูหน่อยอยู่วัดเด้
นะ
โต
มือเด้อให้เขาดีคักเด้อ
บ่
เอาใส่อยู่หวะ
เขามือ
ได้ตัวละ
เป็นไดครับ
ยายเอาโต๊ะอันนั้นว่างไว้เด้ ใส่โต๊ะชุดหน่อย
เอาชุดน้อยไว้บ่
บ่ยายบ่ได้มา
ก็ได้
เอาอยู่วัดใช่
ถามเลาแล้วบ่แม่นบ่ถามเลาว่าพระสิเอามาดอกพระอิหยังคือสิเอาโต๊ะหมู่มาเองวะ
บ่ทันหรอก
คือสิดีแท้วะ
เราอีถือแต่ขันน้ำมนต์กับเจ้าสีน้ำมนต์แล้วมา
พี่กายกันเอาอันนั้นโต๊ะพับอันนั้นนี่แหละไป
แม่นปีกายเอาโต๊ะพับกับเอาพระตั้งเลย
คันเดียวเฮ็ดหยัง
เอาโต๊ะหมู่มานั่นล่ะ หม้องนี้ผู้ใดเขียวดีก็ยำเอา โอเทเบียร์มากิน ลาบแท้บุ
อยากดูแบบนะ
อืม
แม่ติดทาง
ผู้ใดเอามาแส่
ได้ต้มอันนี้สดบ่นี่เออ โอ้ยุง โคตรเลยวะ
แต่ละข้าหมอ
หม้อนี้ติ
เจ้าจะไปนั่งไก่ครับ
งวยทางผีเถอะก็บ่งวยทางเราดอก
เต่ากับ
เออเดี๋ยวหลวงพ่อเลยสิจ่มอีกดอก สิถามหาผู้ใดซอยนี้อะสิว่าเดะ
มีจุ่มน้องเลยติ
รุ่นบ่ต้องยำนะ
ว่าแม่น
เตะเข้าโกโลด
ที่เขาโคตรเลย
ขี้บาปเนาะ
ว่าแม่นลงอื่นเขียวน้ำเหรอวะ
บ่ได้นอนเนาะมันสิลุกมาทำวัตรแล้วบัด
เดี๋ยววัด วัดโทรไปจาดแม่ ได้นอนถึงเวลานอนแล้ว
จังหวะครับ ก้อยเนื้อจังได๋คือใส่เครื่องใน
มาครับผม ได้เวลา ฟักลาบครับผมตอนนี้ก็ ไปแล้วเครื่องหนึ่ง จุจักบาทด้วยนี่โอ้ นี่ครับ โอ้ ปวดนะ โอ้ยอยู่สีกล่องเป็นสีเดียววะ เป็นได้นี่
แซ่บแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ผมอำลำหวานจ้วยพุ่นแหละ
คงลำลำหวานช่วย
ผมอารมณ์หวานจ่วยดิ
หวานมันบ่ขมหรอกมันหวานมันขมออกหวานเลยล่ะ
หวานนี้
มาครับ
ในตัวมันว่าหวาน
หวาน
พี่ของมันหวานนะ ตับหวาน
ไฟเนี่ย
เอาไหมครับ
หัวกระเป๋อเรียนหายใจ
ว่าแต่เปิดนั่นคือว่าตื่นท่านอยู่ แม่นบ่ได้ยินเสียงเนี่ยเขาเปิดขยายบ่เนี่ย
ตับตับตับ
บ่เขาหัวแต่เปิด
โอ้ย
แม่นเราได้ยินเสียงอัน
มาตรฐาน
จวด
หวานจ้วย
เดี๋ยวละหวานแท้
แต่ร้านนี้มันหวาน
ว้าย
เนี่ย อ๋อแต่คิวเก็บ
กินเจียวแล้วเดี๋ยวยกอยากว่าไทย
อยู่
เด้
โอ้ได้การได้การครับได้การได้การ
บักเฮือบบักเฮือบ
บักเกือบหน่อย
เฮือบหน่อยหำเสีย
หาเบิ่งอยู่ว่าสิ
มานอนอยู่พี่
ผู้ใดว่านอน
เพื่อดิกลับมานอนพี่
มาครับ
ยายบ่เว้าดูกัน เจตนา
บ่ต้องตบยากเลยบ่เห็นติบักกัปตัน
โอ้ยอย่าไปตบ
บ่ยายว่า
ยากเด้อ
คือนั่น
จำมันไว้พร้อมเกียรตินาตัวนั้น
ก็เฮ็ดปากมุมเมียบมุมเมียบแล้วมันติดยางเขียดเนาะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับได้เมนูหยังแหน่ เร่งมือเร่งมือว่าบอลเร่งมือ อีกบาทก็นะ
ส่งสีซื่นๆวะ แซ่บก็บอกว่าแซ่บ
ชื่นตัว ผมปิดนะ
บ่ปิดดอก
เอาตับมันยังแซ่บ สีเป็นตะวันดีนะตับ
หวานหวานหวาน
เนื้อดิบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เขาใหญ่มองนั้นเราอะ ฮะ เขาใหญ่ไม่แข็งด้วยน้องมาจากรถติ
เออยายมาแข่งน้องประจักษ์แล้วแข่งเรือก็ได้
แบบเด้เลย คนไปยากว่าน้องขายเนี่ย
เขาว่า
เฮ้ยน้ำโค้งมันแห้งหมดวะน้ำโค้งมันไหลแห้งหมด
มาครับผม จวดจวดครับมื้อนี้
กระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาแบบกลางเมืองกัน
ตั้งไว้นี่ได้บ่นี่
บ่พอให้
เพราะว่า
แต่คนก็อยากไปก็แหละ
เวทีเขามันอยู่ร้านเอราบิกเด้
แต่อัน เทียนปั้นน่ะพอแห้งแล้วเนาะ อันเป็ดน่ะเป็ดน้อยเป็ดใหญ่
โอ้ยปวดแขน
ปิวแล้วปิวเยอะเกินนะ
ปวดขา
ซัวสิติง
อันปิวแล้วปิวเยอะเกินนะ
สู่ไม่ท่อเรือเฮาออกบ่ได้
เอ้าเขาว่าความสามารถเฉพาะตัวเนาะ
โอ้ยขาเป็นปั้นหมดเลย
เตะมือบ่
บ่มีเคียงว่างกันด้วยเนี่ย
มาแต่มือครับ
ย่างหาวนเคียงกันด้วยนี่
มาเคียงนี่ว่างอยู่นี่
คิ้วกินคาเลย งานมอง
งานโอ้ว่างหลายเคียงเลยนะ
เริ่มออกอาการแล้ว
จุตับหวานครับ
รสหวานกินง่ายว่ะ
รสหวานรับประทานง่ายครับ
หวานหวานรับประทานง่าย
เอาละเอาก้อนเลย
ปีได้แต่ปี
เมียอย่านั่งย่างไก่สัญญาณบลูทูธแม่นล่ะ โอ้ยเพลงสะดุดเลย
บลูทูธกับบลูทูธดังห่างเครื่องเสียงน่ะตั้งอยู่ว่าซั่น
มันมากับมิก
เอ้ย แง้วที่ขานั่น บ่เป็นตากิน สิได้ซอยตืมนี่
ซอยเป็นซอยเด้อบ่แม่นจิ้มไปนำเด้อ
เขาปากเขาปากไล่เขาถวยเนาะ
ตอนใด เออ
ส่งตอนซอยง่ายๆปัดๆเนี่ย
ตอนใดส่งไปแต่แซ่บเด้อก็เออปัดๆเด้อจุโลด
เคยโยนซอยบานอยู่บ่ ซอยตอนนั้น ลูกฮิโร่
ยำบ่ได้ครับ ซอยเตา
ลูกเต๋ายำบ่แหลกหรอก
ยำบ่เลียมันได้ตีเขากู
ลุงสมพานครับลุงฤทธิ์
เลียเลือดเลยล่ะ
ใหญ่ๆใหญ่ๆได้
ลุงสมพานกับลุงฤทธิ์แล้ว สูตรนั้นเด้
อ้วนอ่ะโอ
เก๋าเด้
ให้ญ่ๆได้เนี่ยนะ มันก็ปอบเลยอยู่นี่
อืม
มันก็ปอบเลยอยู่นี่
มีแต่ปอบติ
กูหวานบีเขากูหวานผงชูรสว่ะ
โอ้กูรู้ว่ากูใส่หน่อยอยู่นึง
โอ้ป่านนี้มันยังบ่ฮู้รสอยู่ว่าหวานหยังหมู
ก็บอกบ้าไป ต้องกินน้ำปรุงอะ
มันต้องกินต้องปรุง
ตัว
ฝากต่อครับฝากต่อผักหยกครับเมื่อกี้นี่
ตัวฮู้ว่าหวานหยังอันผมสิบ่
ป๊าดตัวยุ่งแม่งมาโพดเหรอวะ
อิหยังดอกเว้าอยู่ในผับ
แม่ฟ้าวไปอาบน้ำเด้อ สิยิงแม็กอันนั้นใส่ ประตูเดะ
ห้ามออกห้ามเขาเลยที
ห้ามออกห้ามเข้าเดะ
มันก็ตี3:30ยิงแม็กแล้ว
ตี 3:30แล้วบ่
แน่ตามนี่เสือละ
โอ้ยแม่ขาด สลัดสลัด
ตี 3:30แล้วครับตอนนี้
ก็บอกเอานอนทับเลยสันเมื่อคืน
เป่าปูใส่ใต้ที่นอนแล้วก็นอนเล่นโลด
ตอนนั้นยังเก็บอยู่หลังบ่แม่นถึงห้อยสาดเราเด้ มอนกับสูงหมดเลย ไม่ หมุนเลย ย่าน
ย่านหยัง
ย่านว่า ย่านว่าตกว่าสิฮะ
เคยนอนมันคิดเที่ย
นอนอยู่ เคยนอนอันมันแปรแล้ว
อ้าว